ข้อมูลอันนึงที่ผมอ่านบังเอิญเจอในเน็ตนะครับ คือเขาบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้น้ำตาลเนี่ยลดลงทันทีที่ออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ โดยที่ตัวอย่างของการออกกำลังกายที่ว่าเนี่ยก็คือเขาบอกว่า อย่างเช่นการไปเดินประมาณ 30 นาทีนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าเอฟเฟกต์เนี้ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ก็เลยลองทำการทดลองดูนะครับ ลองไปชมกันครับ ออกมาที่หนึ่งอุ้ย ออกมาที่ 105 เท่านั้นเองนะครับ ก็ผ่านไปสักประมาณ 5 นาทีนะครับ ผมก็ไปจัดการวิ่งมานะฮะ วิ่งไปประมาณ 25 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรวจแบบเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าน้ำตาลมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอ้ น้ำตาลเหลือแค่ 93 เองนะครับ ก็คือภายในเวลาแค่แป๊บเดียวเองอะ มันลดจาก 105 เหลือ 93 แล้วก็ ปกติน้ำตาลผมไม่เคยต่ำกว่า 97 นะฮะ แสดงว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยในการ ลดน้ำตาลแบบทันทีได้จริงๆเนาะ อันนี้ก็ทำให้เรารู้อย่างหนึ่งนะครับว่าเอ้ยเวลาคุณไปตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีอ่ะแล้วคุณต้องอดอาหารก่อนเพราะจะไปตรวจไขมันตรวจน้ำตาลใช่ไหมครับ จริงๆแล้วที่จะให้มันแม่นจริงๆอ่ะก่อนที่จะ ไปโรงพยาบาลอ่ะก็อย่าไปวิ่งมาด้วยนะอย่าไปออกกำลังกายมาเพราะว่า น้ำตาลคุณจะลงต่ำผิดปกติได้ซึ่งมันเป็นการโกงอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> โอเคครับ